ถ้าว่าคุณกำลังประสบปัญหากับเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังที่ยังคงไม่ฟรุ้งฟริ้งหรืออายุการใช้งานของ gaming gear ของคุณกำลังจะสั้นลง ผมขอแนะนำร้านขาย gaming gear ที่โคตรจะ อาร์ จี บี ที่นี่เลย gaming dot in dot th ศูนย์รวมสินค้า gaming gear ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้น ตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้น ถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ wannabeFIFA ในช่วงของ wannabeREVIEW กับประวัตินักเตะในตำนานนั่นเองครับ และวันนี้กระผมขอหยิบยกเรื่องราวของตำนานซุปเปอร์แมน เขาคือสุดยอดกัปตันหมายเลขสิบของทีมชาติเยอรมัน และยอดทีมของสโมสรดังอย่างบาเยิร์นมิวนิกและอินเตอร์มิลาน เขาคือกองกลางและริเบโรชาวเยอรมันที่มีความสามารถและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในยุค แปดสิบ และเขาคือกุญแจที่สำคัญที่ทำให้ทีมชาติเยอรมันสามารถคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จในฟุตบอลปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก เขาจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจากโลธ่าร์ มัทเธอุส โลธ่าร์ มัทเธอุสเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เมืองแอร์ลังเกนในแคว้นบาวาเรียที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศเยอรมนีครับ เขาคือนักเตะแม่แบบของนักฟุตบอลที่ไม่รู้จักคำว่าย่อท้อครับ เป็นนักเตะที่เล่นบอลด้วยความดุดัน ถึงแม้ว่าตัวจะไม่ใหญ่มากนัก แต่ทว่ามีความแข็งแกร่งดุดันทรงพลังและรวดเร็ว บวกกับการสร้างสรรค์เกมได้เป็นอย่างดี อีกทั้งมีลูกยิงที่แรงและก็หนักหน่วงเป็นอย่างมากครับ การประกบคู่ต่อสู้เนี่ยเรียกได้ว่ากัดไม่ปล่อยและก็มีสไตล์ในแบบฉบับของอินซีเหล็กอย่างแท้จริงครับ ความยอดเยี่ยมของโลธ่าร์ มัทเธอุสนั้นเรียกได้ว่าระดับเดียโก้มาราโดน่าต้องบอกว่ายอมรับเลยนะครับว่าคู่ต่อสู้ที่โหดหินที่สุดที่เขาเคยเจอนั่นก็คือโลธ่าร์ มัทเธอุสนั่นแหละฮะโลธ่าร์ มัทเธอุสเติบโตมาเป็นแฟนตัวยงของสโมสรฟุตบอลโบรุเซียมุนเช่นกลัดบักครับ ในผนังห้องของมัทเธอุสนั้นเต็มไปด้วยโปสเตอร์ของนักเตะดาวเด่นมุนเช่นกลัดบักอย่างเช่นกุนเทอร์เนสเซอร์ นักเตะเจ้าของรางวัลฟุตบอลยอดเยี่ยมของเยอรมันสองสมัยซ้อนและก็จุ๊บไฮเกส นักเตะผู้เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกและแชมป์ยุโรป และหนุ่มน้อยโลธ่าก็เริ่มวาดฝันว่าสักวันหนึ่งจะได้สวมเสื้อของทีมม้าหนุ่มกลาบักนั่นเองครับและแล้วความฝันครั้งนั้นก็กลายเป็นความจริงเมื่อโลธ่าร์ มัทเธอุสในวัย สิบแปด ปีได้จดปากกาเซ็นสัญญาอาชีพครั้งแรกกับมึนเช่นกลาบัก และเพียงไม่นานหลังจากนั้นครับ พรสวรรค์ที่โดดเด่นของมัทเธอุสก็ส่องประกายในเวลา สอง ปีหลังจากการเซ็นสัญญาร่วมทีมม้าหนุ่ม โลธ่าร์ มัทเธอุสก็ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมครับ และก็ตอนนั้นมัทเธอุสได้ถูกเลือกให้ร่วมรับใช้ทีมชาติในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่สเปนด้วยวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองครับ แต่ทว่าฟุตบอลโลกในปีนั้นนะครับ โลธ่าร์ มัทเธอุสก็ได้รับโอกาสลงน้อยเหลือเกินครับ แล้วก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรด้วยฮะ แถมทีมชาติเยอรมันก็ยังพ่ายให้อิตาลี สาม ประตูต่อหนึ่งในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยแปดสิบสอง อีกด้วยครับ โดยมัทเทอุสนั้นได้เพียงแค่นั่งดูเกมจากริมเส้นเท่านั้นเองครับ มัทเทอุสอยู่กับบรูเซียนมูเชนกระบักอยู่ ห้า ฤดูกาลครับ ก่อนที่จะย้ายไปร่วมกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างบาเยิร์นมิวนิก และเพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นครับ ก็ได้เป็นเสาหลักให้กับทีมบาเยิร์นมิวนิก และก็ยังเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าแฟนบอลบาเยิร์นเป็นอย่างมากครับ เพราะว่ามัทเทอุสเขาเล่นบอลสไตล์ดุดันแข็งแรงตามสไตล์นักเตะเยอรมันอย่างแท้จริง ในช่วงที่เขาอยู่บาเยิร์นมิวนิกช่วงแรกนะครับ ก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ และจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครับ เขาต้องการที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆโดยการย้ายไปอยู่กับสโมสรอินเตอร์มิลานในอิตาลีครับ และการมาของมาเทอุสครับ ก็ต้องเรียกได้ว่าเขาเล่นได้เด่นเป็นอย่างมากเลยก็เป็นจอมทัพที่พาทีมคว้าแชมป์กลาโซเซเรียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า อีกด้วยครับ ก็ต้องบอกว่าย้ายมาปั๊บนี่คว้าแชมป์เลย เขาประสบความสำเร็จกับอินเตอร์มิลานเป็นอย่างมากครับ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในศึกฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นั่นเองครับมาเทอุสได้สร้างความแตกต่างให้กับทีมชาติเยอรมัน เมื่อเขานำเอาเทคนิคและวิธีการเล่นจากลีกอิตาลีมาประยุกต์ใช้กับทีมชาติครับ เขากลายเป็นมิดฟิลด์ระดับโลกที่มีครบทั้งลูกยิง การวางบอล การจ่ายบอล รวมไปถึงการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม และนั่นเองครับ เขาก็ได้เป็นกัปตันทีมชาติเยอรมันและพาทีมคว้าแชมป์โลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไปครองได้สำเร็จ หลังจากที่เยอรมันอกหักคว้าอันดับสองมาแล้วถึง สอง ครั้งซ้อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง กับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครับ และหลังจากที่คว้าแชมป์โลกมาหมาดๆครับ ในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เขาก็ได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยุโรปยอดเยี่ยม หรือว่าได้รับรางวัลบัลลงดอร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไปครองอีกด้วยครับ โอ้โห เรียกได้ว่าหล่อจริงๆ จากนั้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ ก็เข้าสู่ช่วงท้ายอาชีพการค้าแข้งของโลธ่าร์ มัทเทอุสแล้วครับ เขาก็ได้ย้ายกลับมายังถิ่นบาเยิร์นมิวนิกอีกครั้งหนึ่ง และเขาก็ได้ย้ายตัวเองลงไปเล่นในตำแหน่งของลิเบโร่ครับ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเขาเล่นในตำแหน่งของกองกลางตัวรับ และก็ได้เป็นกัปตันทีมพาทีมบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์อย่างมากมาย แต่ทว่าหนทางที่แท้จริงก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบและก็ชัยชนะเสมอไปครับ โดยเฉพาะในนัดชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่บาเยิร์นมิวนิกลงสนามพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่สนามแคมป์นูของบาร์เซโลนานั่นเองท่ามกลางแฟนฟุตบอลจำนวน เก้าหมื่น กว่าคนในสนาม เสือใต้ขึ้นนำก่อนจากลูกฟรีคิกของมาริโอบัสเลอร์ในนาทีที่ หก และนั่นก็เป็นการขึ้นนำตลอดทั้งเกมจนกระทั่งถึงนาทีที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ เหตุการณ์ช็อกโลกก็ได้เกิดขึ้นแบบไม่มีใครคาดคิดครับ ในนาทีแรกของการทดเวลาบาดเจ็บนั่นเองครับ เท็ดดี้เชอริงแฮมที่เพิ่งเปลี่ยนตัวลงมา ได้ตวัดยิงบอลจากลูกเตะมุมของเดวิดเบคแฮมเป็นประตูตีเสมอให้กับปีศาจแดง และหลังจากนั้นเริ่มเคลียร์บอลเล่นใหม่เพียงแค่ สามสิบ วินาทีครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง และคราวนี้เป็นโอเล่กุน่าโซชาที่จิ้มบอลตรงตาข่ายจากจังหวะโหม่งของเชอริงแฮมคนเดิมครับ ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะบาเยิร์นมิวนิกไป สอง ประตูต่อหนึ่งแบบช็อกโลกกันเลยทีเดียว และมัทเทอุสที่ถูกเปลี่ยนตัวมาลงสนามในช่วงท้ายเกมได้แต่ตกตะลึงครับ และก็มองถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกหลุดมือไปอย่างน่าเสียดาย เรียกได้ว่าเหตุการณ์นี้เปรียบเสมือนฝันร้ายของแฟนบาเยิร์นมิวนิกในตอนนั้นเลยทีเดียวครับ และจากนั้นก่อนที่เขาจะแขวนสตั๊ดครับ มัทเทอุสได้ย้ายไปเล่นให้กับสโมสรเมโทรสตาร์จากอเมริกาในช่วงปี สองพัน และก็ได้แขวนสตั๊ดในปีนั้นเลยครับและถ้าหากพูดถึงบทบาทในทีมชาติแล้วแล้วก็ มัทเทอุสได้เล่นฟุตบอลโลกถึง ห้า สมัย และเป็นหัวใจสำคัญช่วยพาเยอรมันคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยมัทเทอุสลงเล่นให้กับทีมชาติเยอรมันไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ เกม ยิงไปได้ ยี่สิบสาม ประตู ถือว่าเป็นนักเตะที่ลงเล่นให้กับทีมชาติเยอรมันมากที่สุดตลอดกาลเลยก็ว่าได้ครับ นอกจากนี้ยังเคยได้รับรางวัลบัลลงดอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของโลกแห่งปีของฟีฟ่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของโลกแห่งปีของฟีฟ่าเนี่ยฮะ โลธ่าร์ มัทเทอุสเป็นนักเตะเยอรมันคนเดียวที่สามารถคว้ารางวัลนี้มาได้ครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราว story ชีวิตการค้าแข้งคร่าวๆของนักเตะในตำนานโลธ่าร์ มัทเทอุสซุปเปอร์แมนจากเยอรมันนั่นเองครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้อะไรไม่มากก็น้อยนะครับ และถ้าหากว่ามีข้อมูลที่ผิดพลาดประการใดเนี่ยผมกราบขออภัยด้วยนะครับผม และก็สุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณเรื่องราว story ดีๆ และก็ข้อมูลจากเว็บไซต์ guru sport soccer dot com ด้วยครับ แล้วก็ต้องขอบคุณไปยังสยามเซาท์ ดอท คอม ด้วยครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมที่จัดมาให้เราได้อ่านกันโอเค เดี๋ยวไปดูข้อมูลในเกมกันดีกว่านะครับว่าค่าพลังหรือว่ามีพลังแฝงทักษะอะไรยังไงเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
I can't find my way back to you.
เอาละครับมาดูทางด้านข้อมูลในเกมกันบ้างดีกว่าครับกับตำนานโลธ่าร์ มัทเทอุสนะครับตำแหน่งที่เล่นคือ ซี ดี เอ็ม และ ซี เอ็ม นะครับแต่ที่จริงเขาเล่นได้ทุกตำแหน่งนั่นแหละครับยกเว้นโก <laughs> เพราะว่าพลังโหดสัตว์มากครับโอเคมาดูทางด้านรูปร่างกันก่อนครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนัก เจ็ดสิบเอ็ด ตัวค่อนข้างเล็กกระทัดรัดกันเลยทีเดียวครับมาพร้อมกับ skill move ห้าดาวถนัดข้างขวา ห้า ซ้าย สี่ ไปดูทางด้าน Stat Overall ครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ในตำแหน่งของ ซี ดี เอ็ม อันนี้คือเลเวลยี่สิบ แล้วก็โบนัส Best Player หนึ่ง นะครับโอเคมาดูทางด้านรายละเอียดปลีกย่อยกันบ้างครับต้องบอกว่ามันม่วงซะเหลือเกินนะนะให้ตายสินะครับไล่มาเลยครับความแข็งแกร่งความอึดสไลด์คุมบอลประกบตัวเข้าปะทะส่งสั้นส่งไกลเข้าสกัดอ่านเกมปฏิกิริยาแล้วก็ดุดันดูครับม่วงมาเป็นแถบอย่างนี้ฮะถัดมาก็เป็นการจบสกอร์นะครับหนึ่งร้อยสี่ก็น่าจะเพียงพอต่อ ซี ดี เอ็ม คนนี้แล้วนะฮะเพราะว่ามีพลังการยิงไกลและก็พลังการยิงที่เยอะเหลือเกินครับมีค่าวอลเล่อ่ะไม่พูดถึงแล้วกันครับไปพูดถึงฟรีคิกลูกโทษดีกว่าก็ถือว่าเยอะเหลือเกินนะครับเรียกได้ว่าเป็นเทพลูกนิ่งอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับข้ามมงบอลข้ามไปครับผมเพราะว่าเขาเตี้ยครับการยืนตำแหน่งก็ถือว่าเพียงพอครับผมมีค่าความเร็ว speed ต้นที่พอเพียงต่อการวิ่งไล่กระชากเหยื่อนะครับหนึ่งร้อยแปดก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ถัดมาก็เป็นค่าคล่องตัวนะครับซึ่งอาจจะดูน้อยไปนิดนึงแล้วก็ค่ากระโดดที่น้อยนะเพราะเขาตัวเล็กนะครับก็ ถึงมันจะไม่คล่องเท่าไหร่เนี่ยนะครับ แต่ว่าค่าก่อนหน้านั้นมันก็เต็มที่ขี้เต็มเกงมาแล้วฮะ โอเค สมดุลร้อยสี่ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ การเปิดบอลเลี้ยงบอลถือว่าใช้ได้ครับ ศักยภาพเนี่ย เก้าสิบสาม เลยทีเดียว แล้วก็ฟอร์มอยู่ที่ดีมากนะฮะ ก็ฟิตบ่อยนะครับ แล้วก็ work rate อยู่ที่ขึ้น สาม ลง สาม นะครับ ก็เราสามารถปรับได้นะฮะ แต่หลังจากที่ได้ไปใช้มาเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะเติมเกมบุกบ้างในหลาย ๆ โอกาสนะครับ แต่ถ้าว่าลงเร็วไม่มีปัญหาแน่นอนครับ อ่าแต่ก็แล้วแต่แท็กติกคนด้วยนะ <laughs> โอเค ไปดูทางด้านสไตล์กันบ้างครับ นักเตะคนนี้ครับเป็นคนที่มีสไตล์หลากหลายมากๆครับ มีไม่รู้กี่ชิ้นนะ เดี๋ยวช่วยนับกันด้วย ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่านะฮะตั้งแต่หน้ากลางหลังเนี่ยเขาเล่นได้หมดนะครับ เป็นกองหน้ากองกลางกองหลังที่สมบูรณ์แบบครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดปลีกย่อยแล้วกัน อันแรกก็จะเป็น Goal Striker นะครับเฉียบขาดในการจบสกอร์ครับ มี Tanker ครับร่างกายแข็งแกร่งครองบอลได้ดีครับ Acrobatic และลูกผาดโผนได้ Ball Cleaner ครับ ความชำนาญในการป้องกันครับ มีความเร็วในการตอบสนองอ่าในการเข้าสกัดบอลนั่นเองครับ มี Tackle Master ครับมีทักษะในการเข้าปะทะแย่งบอลที่หนักแน่นครับ มี Free Kick Master ครับ ยิงฟรีคิกได้ดีไม่ว่าจะเป็นการปั่นโค้งหรือยิงเอาน้ำหนักครับ Pass Middle Master เปิดบอลจากด้านข้างได้อย่างแม่นยำ Long Shot Master ครับ ยิงไกลได้รุนแรงและแม่นยำ มีความอึดนะครับ High Stamina ครับเปลี่ยนรุกเป็นรับเปลี่ยนรับเป็นรุกนะฮะ เรียกได้ว่ามีความอึดวิ่งได้ตลอดทั้งเกมเลยทีเดียว มี Match Controller ครับ เป็นศูนย์กลางของทีมคอยประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมนะฮะ เป็นเหมือนเป็นตัวเชื่อมเกมนั่นเอง มี Dribble Master ครับ สามารถเลี้ยงบอลคุมบอลได้ดีครับ และก็สุดท้าย Wing Player วิ่งได้อย่างโคตรเร็วนั่นเอง รวมๆทั้งหมดแล้วก็ สิบห้า สไตล์นะครับ ก็ถือว่าอัดมาแบบครบครันกันเลยทีเดียวนะ มีทุกความสามารถที่จำเป็น <laughs> ไปดูทางด้านนิสัยครับ ก็เป็น solid player ครับ มีโอกาสบาดเจ็บได้ยากครับ แล้วก็ drive into tackle ครับ มักจะเข้าปะทะแย่งบอลนะฮะ แล้วก็ long shot taker ครับ ยิงไกลนอกกรอบเขตโทษ อีกทั้งยังเป็น playmaker ครับ เป็นหัวใจหลักของทีมนั่นเอง สุดท้ายก็น่าจะเป็น ball passer ครับ ผ่านบอลแบบปั่นไซด์ได้อย่างแม่นยำ โอ้โหถือว่าสไตล์และนิสัยนี่ยัดมาแบบครบครันครับ ดูรวมๆแล้วสรุปเลยว่าเป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์นะครับ เล่นได้หลายตำแหน่งเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมรับเกมรุกนะครับผมก็ถือว่าตอบโจทย์นะ เสียอย่างเดียวแค่ส่วนสูงและน้ำหนักนะเบาไปหน่อยนะตัวเล็กไปหน่อยนะครับ อันนี้คือทฤษฎีเท่านั้นนะฮะ นี่คือค่าพลังทฤษฎี เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์แล้วก็จะบรรยายความรู้สึกจากที่ผมได้ลองไปเล่นมานะครับว่าเป็นยังไงบ้างกับตำนานตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้เล่นเก่งนะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะฮะต่อจากนี้ไปนะครับ อาจจะไม่ได้สาระแบบเต็มที่ขี้เต็มเก่งอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเค ผมก็ต้องบอกเลยว่าผมอยู่แค่ซีเงินนะฮะ อาจจะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะครับ <laughs> ดีกรีอาจจะไม่เยอะนะครับ โอเค แต่อยากทำนะฮะชอบ <laughs> โอเคครับ ก็ขอขอบคุณเว็บไซต์ fifa addict dot com ด้วยนะครับ ที่มีข้อมูลของนักเตะ stat ทางทฤษฎีให้เราได้ดูได้ชมได้ดมกันนะครับ เดี๋ยวไปดูทางปฏิบัติกันเลยว่ามีความรู้สึกยังไงกันแน่นะครับ กับตำนานตัวนี้ไปดูกันเลยครับ เปิดมาในจังหวะนี้ครับโชว์ความคล่องตัวกันนิดหนึ่งแล้วกันครับมาครับปาดซ้ายปาดขวาปาดซ้ายปาด <laughs> แล้วก็โดนแย่ง การตัดบอลกลางอากาศเป็นหัวใจของเกมรับอย่างหนึ่งเลยซึ่งมัทเทอุสก็ทำได้เอ่อทำได้เลยถ้าเป็นการตัดเกมภาคพื้นดินแล้วก็ผมมั่นใจเอ่อเอ่อผมมั่นเอ่อ กูชักไม่มั่นใจแล้วสิให้ตายสิมาดูความเร็วและก็ความสามารถในการแย่งบอลและความแข็งแกร่งของมัทเทอุสกันบ้างครับในจังหวะนี้กับลูก้าโทนี่ฮะนักเตะที่โคตรแข็งครับและยังไงครับอุ๊บ <laughs> มาดูทางด้านของการเติมเกมบุกกันบ้างครับกับมัทเทอุสครับหลังจากที่จ่ายให้เปรโดก็วิ่งขึ้นมาเลยฮะเปรโดเปรโดมาให้บิย่ากลับมาให้มัทเทอุสครับและย้ายไปที่เมสซี่ครับเมสซี่ไปไม่ได้ฮะย้อนกลับมาให้อิเนสตาส่งต่อให้ชาบี้และก็เข้าทางมัทเทอุสครับซัดซ้ายเลยครับโอ้โห เอาละครับเมื่อกี้ก็เป็นช่วงโมเมนต์ฮาๆนะฮะของโลธ่าร์ มัทเทอุสของเรานะฮะแต่ที่จริงแล้วก็ในความฮานั้นก็เป็นข้อเสียของมันอยู่นะอย่างเช่นเรื่องเสียเปรียบเรื่องรูปร่างน้ำหนักนะครับอย่างที่ผมให้ดูนะครับกับลูก้าโทนี่นั่นเองนะครับซึ่งลูก้าโทนี่ก็เป็นกองหน้าที่เอาลงยากอยู่แล้วแหละและเป็นมัทเทอุสด้วยเนี่ยมันก็สู้ยังไม่ได้นะถึงแม้ว่าจะเป็นตำนานแต่ก็ยังสู้ไม่ได้ยังแซะไม่ได้นะครับมันก็เสียเหลี่ยมเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ไม่เป็นทุกตัวแน่นอนไม่เป็นทุกตัวแน่นอนส่วนมากเขาเก็บได้นะครับก็อย่างที่ให้ดูเนี่ยฮะไฮไลท์ที่ตัดมานี่คือรวมๆนะมี fail บ้างไม่ fail บ้างนะครับก็ให้ดูกันเพลินๆยาวๆนี่ครับเข้าบอลเนี่ยเอาอยู่นะ ถือว่าแน่นอยู่นะฮะตัวนี้นี่มีเล่นท่านิดนึงครับนะกวนประสาทนะกวนไปกวนมาโดนเขายิง สองหนึ่งแล้ว <laughs> นี่ครับมานี่ถือว่าเกมดีอยู่เหมือนกันนะครับมาดูจังหวะต่อไปครับ มาในจังหวะอย่างนี้วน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 แล้วเข้าเลยฮะโอ้โหดูสิครับบอลถึงกับกระชอกออกจากตีนในจังหวะนี้ก็สกัดลื่นนะฮะแล้วก็เป็นเปเป้ยิงเข้าไปครับนี่ก็ถือว่าพลาดเอง ในจังหวะนี้เปิดมาแล้วโอ้โหถูกที่ถูกเวลานะครับ ก็มีมีบ่อยๆถูกที่ถูกเวลานะก็เขาเป็นนักเตะที่พร้อมที่จะเติมเต็มในทุกๆตำแหน่ง <laughs> วิ่งไปที่ไหนก็เหมือนจะเจอเขาอะไรประมาณนี้นะฮะมีส่วนร่วมในทุกๆโซนเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะคุณจะบุกคุณจะรับนะครับเป็นนักเตะที่พร้อมจะเติมเต็มนะครับ <laughs> ผมลองเอาไปเล่นหลายตำแหน่งนะมีแบ็กมีเซนเตอร์แบ็ก ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม นะครับมีแค่กองหน้าที่ผมไม่ได้เอาไปเอาไปเล่นนะฮะเพราะว่าผมก็อัดไฮไลท์ใน rank อะนะมันไม่ใช่กองหน้าที่แบบสำหรับยิงเลยอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากลองเท่าไหร่ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วยก็เอาไปเล่นแค่พวกเกมรับนะหลายๆอย่างนะเซนเตอร์แบ็กอะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะแค่แบบ อาจจะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างแหละนะผมติอย่างเดียวเลยคือเรื่องรูปร่างน้ำหนักแค่นั้นแหละส่วนเรื่องการส่งบอลเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งสามเหลี่ยม killer pass หรือว่าเปิดบอลจากด้านข้างนะครับเปิดเข้ามาหรือว่าโยนข้ามหัวนะฮะทำได้ดีครับผมว่ามันโอเคเลยแหละถึงตำแหน่งเขาจะ ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม เนี่ยเอามาเล่น ซี เอ็ม ผมว่าน่าจะได้นะ เออดุด้วยคนนี้ ดุด้วยนะดุดัน บอกเลยวิ่งอย่างเดียวอ่ะเหมือนจะไปหาเรื่องใครนะฮะขยันมากอารมณ์ประมาณถ้าเป็นปัจจุบันก็กองเต้เลยมั้งกองเต้ everywhere นะฮะทุกที่ต้องมีกองเต้นะครับเป็นสมัยก่อนก็เอสเตียงนะฮะขยันที่ผายเออประมาณนั้นนะฮะเรียกได้ว่าทั้งดุนะทั้งเร็วแล้วก็อึดมากนะครับประมาณนี้แล้วมาดูจังหวะนี้กันบ้างครับนี่ฮะ ดุไหมดุนะ นี่ครับโชว์ความคล่องตัวแบบแป๊กๆไปหนึ่งทีแล้วก็เบียดครับเบียดครับโอ้โหยังได้อยู่ฮะเกือบไม่รอด <laughs> มาในจังหวะนี้ครับดูดีๆฮะจังหวะโยนข้ามหัวแบบสวยๆครับและมาในจังหวะอย่างนี้ฮะแล้วก็โอ้โห เสียดายครับก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องส่งสั้นส่งไกลเนี่ยไม่ใช่ปัญหาสำหรับมัทเทอุสเลยครับเพียงแค่คุณเอามัทเทอุสไปตัดเกมแล้วก็ได้บอลปั๊บโยนเลยฮะรับรองถึงตัวถึงเนื้อถึงตัว Delivery แน่นอนนะทำได้ครับนะครับค่อนข้างที่จะโปรเรื่องการส่งบอลอยู่เหมือนกันสำหรับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นการเปิดจากด้านข้างก็ได้เช่นกันนะครับพูดถึงเรื่องการยิงไกลนะครับก็ทำได้ดีนะแต่ทว่าตอนที่ผมอัดไฮไลท์เนี่ยยิงไม่เคยเข้าเลยฮะแต่ตอนไม่อัดเล่นธรรมดาเนี่ยฮะยิงได้บ่อยนะเพราะว่าเขามักจะเติมเกมรุกไปกับทีมเหมือนไหลลื่นไปกับทีมได้แบบเนียนตาเพลินๆน่ะอยู่ดีๆก็เอ้ามาตอนไหนแล้วก็ซัดไปเลยนะครับเหมือนกับว่ามัทเทอุส everywhere นะครับ <laughs> มีทุกที่นะฮะบอลที่ไหนมีที่นั่นนะฮะเหมือนกองเต้เลยนะฮะ กองเต้ชีวิตจริงนะในเกมไม่ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าผมไม่ได้ลองเหมือนกันพูดถึงเรื่องความอึดกันมากดีกว่าในเมื่อมันวิ่งพล่าน everywhere ขนาดนี้แล้วเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่าสำหรับผมนะครับคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาเพราะผมใช้มาเนี่ยบอกเลยว่าผมใช้ ซี ดี เอ็ม ตัวเดียวนะฮะก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับนอกจากบาดเจ็บเท่านั้นนะฮะแต่ว่าก็ไม่เคยเห็นเขาเจ็บนะไม่เคยเห็นเป็นตะคริวด้วยบอกเลยว่าเป็นพวกแบบว่าถึกอึดบึกบึนนะบ้าพลังแบบสุดๆนะตามฉายาซุปเปอร์แมนเลยนะครับฟิตบ่อยด้วยนะนี่คือเรื่องจริงที่ผมอยากจะนำเสนอและตีแผ่นะฮะถ้าเทียบกับรอยคีนแล้วเนี่ยผมมองว่ายังไงซามาทิอุสดีกว่านะครับตามความรู้สึกของผมที่เคยเล่นมาทั้งสองนะฮะมันดูแบบโฉบเฉี่ยวกว่ายังไงไม่รู้นะ <laughs> ยิ่งเป็นลูกภาคพื้นดินนะครับมาทิอุสกินนะฮะแต่ถ้าว่าเป็นลูกกลางอากาศเนี่ยผมให้รอยคีนนะเพราะว่าสูงกว่าแล้วก็มี Sky Controller ด้วยซึ่งมาทิอุสมันไม่มีนะครับก็อาจจะเป็นข้อด้อยที่พอให้เห็นอยู่บ้างนะครับสำหรับซูเปอร์แมนคนนี้แต่ไม่ใช่ว่ารอยคีนไม่ดีนะรอยคีนเขาจะออกแนวแบบว่าไม่ได้ everywhere นะฮะไม่ได้แบบบอลที่ไหนเขาอยู่ที่นั่นอะไรแบบนี้เขาจะปักหลักรอที่จะขยี้นะฮะคนที่เข้ามาในอาณาเขตของเขาสไตล์เขาจะเป็นประมาณนั้นนะฮะก็น่าจะเกี่ยว work rate ด้วยก็เลือกเอาตามสไตล์ของท่านแล้วกันนะชอบแบบไหนก็เลือกเลือกเอานะครับมาดูทางด้านฟรีคิกกันบ้างครับฟรีคิกลูกนิ่งจุดโทษนะถ่ายมาให้ดูพอเป็นพิธีนะครับก็ไม่รู้ว่าจะบอกอะไรได้บ้างนะ ก็ผมชอบเปิดมุมนะใช้เขาเปิดบ่อยมากนะฮะเพราะว่าต้องการรีวิวด้วยแล้วก็รู้สึกว่า เปิดดีนะครับ เปิดดีหวังผลได้ก็เลยชอบใช้บ่อยๆนะครับ นี่ฟรีคิกก็ มีเกือบเข้านะฮะ จุดโทษก็พอเป็นวิธีแล้วกันนะครับ เอาละครับก็น่าจะจบไปแล้วนะฮะกับการรีวิวนะไฮไลท์พร้อมกับบรรยายความรู้สึกที่ได้ไปลองเล่นมานะครับก็ตามนั้นเลยครับคุณผู้ชมรีวิวแบบรากหญ้านะก็มาดูราคากันบ้างครับผมมองว่า สองพัน เอ็ม สามพัน เอ็ม เนี่ย ประมาณนี้ถือว่ากลางๆเลยนะครับสำหรับตำนานตัวนี้ครบเครื่องทักษะเยอะครับยกเว้นเรื่อง Sky Controller ครับเล่นลูกอากาศนะค่อนข้างที่จะแย่นะครับก็แต่ก็อย่างว่านะราคามันถูกกว่ารอยคีนเวร่าไรกาดอะไรทำนองนั้นน่ะผมว่าราคาเท่านี้นะก็น่าจะสมกับราคาตัวเขาแหละนะครับ น่าจะโอเคดีต่อใจแน่นอนมัทธิวุฒ everywhere แน่นอนนะบอลอยู่ที่ไหนนะครับจะมีเขาอยู่ที่นั่น <laughs> เขาจะรอโฉบรอฉกแน่นอนนะฮะถ้าหากว่าบอลมันไม่ลอยสูงเกินหัวเขาอะนะ <laughs> อันนี้แซวเล่นนะครับใครทำฟูเยอรมันนะครับถ้ามีงบก็จัดเลยก็ได้นะครับไม่ต้องลังเลฮะสำหรับตัวนี้ค่อนข้างแน่นเปรี้ยแน่นเปรี้ย everywhere นะครับโอ้โหอวยมากเชียร์มากเฮ้ยยังกะขายของมาดูหน้าตาชัดๆครับค่อนข้างที่จะคล้ายตัวจริงนะคล้ายตัวจริงเลยนะครับซูเปอร์แมนบึกบึนแต่ตัวเตี้ยไปหน่อยนะครับถ้าหากว่าเราจะเปรียบเทียบกับนักเตะอ่านี่ โอ้โห โอ้รู้สึกตัวเล็กไปเลยอ่ะโอเคครับสำหรับ wannabeREVIW วันนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะน้องโอ๊ตด้วยนะที่ส่ง ไอ ดี มาให้อัดช่วงท้ายนะฮะพอดีว่าของผมเนี่ยขายไปแล้วเนี่ย <laughs> ขายไปซื้อสตอยคอฟนะเพราะว่าอยากได้สตอยคอฟเพราะเคยอยู่บาซ่านะฮะก็สุดท้ายนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะได้อะไรไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันฝากกดไลค์ไว้ด้วยถ้าหากว่าสะใจกันนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอทุกท่านโชคดีตีไม่แตกสวัสดีบายครับ